ผมชื่อประดิษฐ์ ประดิษฐ์โตยีอิตนามสกุลโตยีอิตเป็นศาสนาอิสลาม อายุก็ห้าสิบ วินมาเนี่ยประมาณยี่สิบปีขึ้น เห็นว่ายามาฮ่าทำออกมารูปแบบดูดีอ่ะดูดูทันสมัยขึ้นใช้เป็น Yamaha Finn มาประมาณจะสองปีแล้วพอดีซื้อให้กับตัวเองเป็นวันเกิดที่แรกเห็นของน้องเขยก่อนเห็นมันสะดุดตาเลยเฮ้ยฟินเฮ้ยสีสันมันก็ดูดีทันสมัยดีและอย่างนึงซีซีก็เยอะร้อยสิบห้าราคาอ้าวราคาก็พอกันเลยกับยี่ห้ออื่นก็เลยตัดสินใจเลยวันเกิดก็ไปเอาเลย ยามาฮ่าตัวเนี้ยเขาให้มาก็คืออย่างน้อยคือเปิดเบาะก็เป็นยี่ห้ออื่นน่ะเปิดเบาะก็ต้องมานั่งไขที่เบาะใช่ไหมยามาฮ่าตัวเนี้ยให้มาโดยที่ว่าเปิดที่กุญแจเลยถือว่าเขาก็กล้าให้นะแล้วก็ที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆอ่ะนี่กล้าพูดเลยนะกล้ากล้าไปดูได้เลยอ่ะผมว่าไม่มีนะไม่มีตัวตัวนี้ให้ เพราะว่าขับวินน่ะ มันก็ต้องมีการซอกแซกอยู่แล้ว มันก็ไปคล่องอ่ะไปทั่วไปเหมือนวัยรุ่นอ่ะเราก็อายุมากแล้วนะแต่มันก็ไปเหมือนกับวัยรุ่นแหละ ถือว่ารถสองปีนี่ไมล์นี่จะล่อไปหกหมื่นแล้วถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยหกหมื่นอย่างเงี้ย ผมว่ามันจะต้องมีเสียงดังแล้วนะมีกราวเกิร์ลแล้วแต่นี่ยามาฮ่านี่ยังยังนิ่งอยู่เลยยังเงียบอยู่เลยอ่ะ หกโมงถึงเที่ยงแล้วก็เดี๋ยวอีกสักสี่โมงเย็นเลิกเรียนเลิกออกมาอีกทีเข้าบ้านประมาณสักหนึ่งทุ่มไม่มีวิ่งรับงานข้างนอกถ้ารับงานข้างนอกด้วยก็ประมาณสักสามร้อยกิโลได้ประมาณแต่นี่วิ่งวินอย่างเดียวก็อยู่ประมาณร้อยแปดสิบ สองร้อยกิโลอ่ะถ้าวิ่งประมาณสองร้อยโลน้ำมันก็ประมาณหนึ่งถังนั่นแหละแต่ใช้มาจะสองปีเนี่ยรู้สึกว่ามันประหยัดรายได้ก็อยู่ประมาณสักเจ็ดร้อยขึ้นวันละถังวันละร้อยอะไรตีว่าวันละร้อยวันละถังก็ยังกำไรอยู่ก็หักลบคูณหารแล้วก็เหลือแหละประมาณห้าหกร้อยหักค่าน้ำมันไปแล้วนะร้อยหนึ่งวิ่งได้ประมาณสักเจ็ดร้อยก็โอเคอยู่ถือว่าประหยัดไงยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า
ฝากกดไลค์ Subscribe See First แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยในช่องของ Yamaha Society Thailand นะครับ